ส่องวีรกรรมอวดรวยของทนายตั้มและภรรยา หลายคนสงสัยทำไมรวยผิดปกติ ทำไมถึงมีทรัพย์สินมากมายขนาดนี้ ตรวจพบทั้งคฤหาสน์หรู รถยนต์หรู และของแบรนด์เนมต่างๆ มูลค่ารวมเกินร้อยล้าน ที่ยังไม่รวมการออกทริปเที่ยวต่างประเทศแบบสุดหรูหราหมาเห่าของทนายตั้มและภรรยา ที่เรียกได้ว่าออกทริปต่างประเทศทีหนึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ในหลักล้านแน่นอน โดยก่อนหน้านี้ทนายตั้มต้องเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายในหลายคดีที่เขาว่าความทั้งทนายโจร ทนายสีเทา และอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านทนายคนดังถูกสายตาสังคมจับจ้อง ก็คงหนีไม่พ้นข้อครหา ทนายแบรนด์เนม ทนาย luxury ติดหล่อ ติดรวย เนื่องจากเขามักจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่มีราคาค่อนข้างสูง และมียี่ห้อที่หรูหรา และทั้งยังมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เรียกได้ว่าระดับ high-end หรือภาษาบ้านๆก็คือกินหรูอยู่สบาย มีกำลังในการจ่ายที่สูงมาก แต่ทว่าทนายคนดังก็เคยชี้แจงประเด็นนี้พร้อมโชว์รายได้ปีละหลักสิบล้านบาท และสวนกลับไปว่าเงินผมขนาดนี้ผมไม่มีปัญญาซื้อแบรนด์เนมใส่หรอ พร้อมชักสีหน้าตามสไตล์ของทนายรูปหล่อคนดัง ซึ่งจากกรณีเหล่านี้ทำให้บุคคลที่หวังดีบุกร้อง ดี เอส ไอ ขอให้ตรวจสอบสถานะทนายตั้มหลังสงสัยว่ารวยผิดปกติทั้งที่เป็นแค่ทนายความ ด้านเพจดังออกโรงแฉแหลกลั่นที่คนเขาเริ่มสงสัยกันก็เพราะตัวภรรยาทนายตั้มนั่นแหละชอบโพสต์อวดรวยโชว์นั่นโชว์นี่ เพจดังลั่นต่อไม่ได้แปลกใจในความรวยแต่สงสัยในความรวยเร็วมากกว่าเพราะสิ่งของที่ทนายตั้มซื้อมานั้นมันหรูมากเช่นเสื้อตัวละแสนรถปอร์เช่คันละสิบล้านป้ายทะเบียน สองถึงสาม ล้านของแบรนด์เนมอีกร่วมสิบล้านยังไม่นับพวกนาฬิกาหรูนะและยังมีการส่งลูกไปเรียนต่างประเทศปีละอีกหลายๆล้านนั่นอีกเพจดังลั่นต่อว่าแต่ที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเพราะมีตำรวจใหญ่รายหนึ่งสนิทกับทนายแต่คาดว่าอีกไม่นานนี้น่าจะมีข่าวใหญ่และการที่ทนายมีของแบรนด์เนมไปเที่ยวต่างประเทศซื้อบ้านหลายสิบล้านที่คนเขารู้กันได้ก็เพราะภรรยาทนายเป็นคนโพสต์ลงเองมีการช้อปปิ้งของหรูหลักล้านที่ฝรั่งเศสพยานหลักฐานก็มาจากตัวทนายเองดังนั้นตามกฎหมายเรียกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้ชะตาส่วนรสนิยมของทนายในการใส่แบรนด์เนมใส่แบบมั่วไปหมดโหมใส่แบบกลัวคนไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์เนมจนบางครั้งอยากถามว่าใส่ยังไงให้ดูเหมือนของก๊อปเพราะใส่แบบมั่วมากอีกอย่างหนึ่งคือพวกคนที่รวยตั้งแต่ต้นตระกูลรวยตั้งแต่เกิดเขาไม่ค่อยโพสต์โอ้อวดตรงข้ามกับทนายและภรรยาจริงๆทั้งที่เป็นแค่ทนายความรวยอ่ะไม่ได้แปลกใจแต่สงสัยในความรวยเร็วและรวยหนักมากทั้งนาฬิกาปาเต๊ะเป็นถาดเสื้อตัวละแสนรถปอร์เช่คนที่รู้ดีคือตำรวจใหญ่ฉายาเทพจอจานที่ต้องหลับตาลงข้างเพราะสนิทกันอยู่เพจดังลั่นส่งท้ายต้องใส่ของแบรนด์เนมยังไงให้ดูราคาถูกแบบนี้เพราะมันดูมั่วสเปะสปะไปหมดให้ตายเถอะของราคาสูงๆพอมาอยู่บนตัวทนายและภรรยาราวกับของราคาหลักสิบหลักร้อยซะงั้นเพจดังกล่าวซึ่งทนายตั้มนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดของสังคมเรียกได้ว่าเป็นเหมือนพระเอกสำคัญในคดีดังต่างๆทั้งนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าสื่อนั่นแหละที่เป็นคนปั้นเขาพอมาถึงเวลานี้สื่อต่างๆก็เลยต้องเล่นข่าวทนายตั้มกันหนักหน่วงซึ่งเป็นเหมือนการรับผิดชอบเรียกได้ง่ายๆว่าเราปั้นนายขึ้นมาได้ เราก็ลบนายได้เช่นกัน ส่วนในบริษัทของทนายตั้มมีกำไรขาดทุนสะสม สี่ ปี บวกลบ สี่แสน บาท แต่การใช้ชีวิตของเขาช่างสวนทาง มีแบรนด์เนมใช้ ทำตัวไฮโซยิ่งกว่าไฮโซชื่อดังที่ต้นตระกูลเขารวยจริงๆ คนรวยจริงๆเป็นพันล้านหมื่นล้านเขายังไม่โชว์อะไรขนาดนี้ ในกรณีทนายตั้มนับว่าเป็นรายจ่ายที่ไม่สอดคล้องกับรายได้เลย ส่วนตัวอย่างทรัพย์สินที่เกินรายได้ทั้งที่บริษัทขาดทุนก็มี ซื้อคฤหาสน์ หกสิบ ล้านบาท ช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมหลากหลายล้านบาทที่ต่างประเทศ มีรถหรูหลายคัน นาฬิกายี่ห้อดังหลายล้านบาท รวมมูลค่าทุกอย่างหลายร้อยล้าน จึงเกิดข้อสงสัยว่านายษิทราทนายคนดังมีทรัพย์สินจากช่องทางอื่นหรือไม่ที่นอกเหนือจากรายได้ของบริษัท และการแสดงงบรายได้รายจ่ายบริษัทถูกต้องตรงกับความเป็นจริงหรือไม่ เพราะลำพังอาชีพทนายความไม่น่าจะมีทรัพย์สินการใช้ชีวิตแบบนี้ได้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นที่มาของคดีความต่างๆ ที่กำลังมาเล่นงานทนายตั้มในสภาพที่เขากำลังหมดบุญจากเทวดาจากแบ็คต่างๆที่เคยหนุน เรียกได้ว่าตอนนี้กรรมกำลังตามทันท่านทนายกฐินผ้าป่ากำลังต่อคิวจองรวมยอดทนายแบบชนิดที่นับไม่ถ้วน คงไม่จบแค่ที่คดีความฉ้อโกง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านแน่ๆ คงจะมีอีกหลากหลายคดีตามมา ซึ่งถ้าไปนับดูกันจริงๆ โจทย์อริเก่าของท่านทนายคนดังนั้นมีอีกมากมายไม่น้อยเลย อีกทั้งท่านทนายและภรรยายังต้องไปเจอกับอริเก่าในเรือนจำด้วย ซึ่งดีกรีแต่ละคนแต่ละท่านที่ท่านทนายเคยเล่นงานเอาไว้ เรียกได้ว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาเลย งานนี้จะมองหน้ากันติดไหม หรือจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราแทบจะเดาไม่ได้เลย ซึ่งล่าสุดทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพแจ้งว่าการรับนักโทษใหม่ทนายตั้มและภรรยาผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนเรื่องความกังวลหากครบกำหนดอยู่แดนกักโรคแล้ว จะต้องย้ายส่งต่อแดนใด เพราะอาจเจอคู่กรณีเป็นกลุ่ม สิบเอ็ด บอสชายดิไอคอน เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ยืนยันจะพิจารณาตามความเหมาะสม ย้ำเรื่องบอสชายดิไอคอนไม่น่ากังวลมากเท่าไหร่ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์พิจารณาตามความเหมาะสม และขณะนี้กลุ่มบอสชาย สิบเอ็ด คนได้แยกแดนเป็นที่เรียบร้อย อยู่แดนละ สองถึงสาม คนกระจายกันไป แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ นอกจากนี้ยังต้องตรวจสอบคู่กรณีของนายษิทราในคดีอื่นๆด้วย เพื่อความปลอดภัย เพราะอรินั้นไม่ได้มีเพียงแค่แก๊งเหล่าบอสของดิไอคอนเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมนูอาหารมื้อเย็นในวันนี้ เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นข้าวสวยไก่ต้มขมิ้นและไข่ต้ม ส่วนทัณฑสถานหญิงกลางเป็นข้าวสวยหล่นปลาร้าผักสดและผัดพริกแกงผักบุ้งลูกชิ้น ขอให้ทนายตั้มและภรรยาผ่านช่วงยากลำบากนี้ไปให้ได้นะคะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ สเต็ปต่อไปก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาล และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวข่าวดราม่าทนายตั้มและภรรยาในครั้งนี้ แสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เรามาเมาท์มอยกัน และก่อนที่เราจะจากกันแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
โอ้โหดูไฮโซไปเที่ยวนั่ง business class และการที่ผมจะไปใช้ชีวิตดีๆเนี่ยเพื่อให้ลูกผมมีความสุขอ่ะมันผิดไหมล่ะผมอ่ะผมยอมรับเลยผมมีเงินนะครับและการที่มีเงินของผมผมจะพาลูกเมียผม ครอบครัวผมไปเที่ยวนะครับไปซื้อของดีๆให้ใช้ที่เขาอยากได้เนี่ยผมทำเพื่อครอบครัวผมมันผิดไหมปารีสไปอะไรแบบเนี้ยก็มันเงินของผมอะได้แค่ปีละสองล้านแล้วทำไมไลฟ์สไตล์ตั้มถึงโอ้โหดูไฮโซไปเที่ยวนั่ง business class และการที่ผมจะไปใช้ชีวิตดีๆเนี่ยเพื่อให้ลูกผมมีความสุขอะมันผิดไหมล่ะผมเอาผมยอมรับเลยผมมีเงิน
จริงๆนะไม่ใช่คดีดังแล้วผมถึงจะไปทำนะ คดีดังเพราะมาหาผม อย่างคดีที่ไม่มีใครรู้เลยนะอ่ะหวยสามสิบล้านไม่มีใครรู้หรือทหารที่ถูกยัดยานะ เอ่อหรือน้องที่ล่าสุดที่โดนเอ่อรองหัวหน้าพรรคข่มขืนกระทำชำเรานะหรือว่าน้องล่าสุดที่โดนหลานรัฐมนตรีเนี่ยล่าสุดเลยที่อยู่ในคุกนะครับพวกนี้ก่อนมาหาผมไม่เคยมีคดีปรากฏหน้าสื่อเลยแต่พอผมมาจับแล้วเราคิดว่าเรื่องเหล่านี้ เราจะต้องใช้สังคมหรือใช้โซเชียลใช้ประชาชนเนี่ยในการกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่มันจะเป็นประโยชน์มากกว่าเราก็เลยต้องเรื่องนี้ต้องออกสื่อสาธารณะแล้วพอผมออกคนสนใจกันอยู่แล้วพอคนสนใจเนี่ยมันก็เลยเป็นข่าวดัง นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าดังมาแล้วแล้วเราไปขอเกาะทำคดีเราไม่ใช่นิสัยทนายตั้ม
กูไม่กลัวพี่ ผมไม่อยากจะใช้คำว่ามึงนะครับมันเพราะว่าพี่เป็นพี่พี่ที่ผมก็ยังเคารพเพราะว่าพี่ก็ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเนี่ยเยอะแยะนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่พี่ชูวิทย์เนี่ยโพสต์ภาพใบเสนอราคา ค่าแถลงข่าวไปนะครับเป็นจำนวน สามแสน บาทโอ้โห นะโซเชียลถล่มผมอีกแล้วผมไม่เคยไปไถ นะครับไม่เคยไปไถว่าเฮ้ยต้องเอามาให้ผมเพื่อผมจะจัดแถลงข่าวผมทำเป็นใบเสนอราคา นะ พี่ชูวิทย์พี่ชูวิทย์เคยทำธุรกิจสุจริตหรือเปล่านะครับของผมไม่ได้ไปมุบมิบเอาเงินกันพอจับได้แล้วถึงรับสารภาพนะผมทำเป็นเอกสารใบเสนอราคาไปคุณจะ คุณจะมาทำกับผมหรือไม่ทำกับผมมันเป็นสิทธิ์ของคุณ นะครับถ้าเกิดคุณรับข้อเสนอของผมได้ผมก็ทำให้
ทนายจะจะช่วยเหลือประชาชนได้เนี่ย ตัวเองต้องดีก่อนไหม
เรื่อง คดีของคุณแตงโม
ไร้สาระทั้งนั้นไอ้พวกเนี้ยนะถือโอกาสตอนที่ผมกำลังทัวร์ลง
และสำหรับวันนี้หนูน้ำฝนไปยาและทีมงานต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปหนูและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนขอบคุณค่ะ